สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ การ ต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็น แนวทางนะครับในการเลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังอยู่ใน วังวนของเรื่องของนกถ่ายขนครับพี่น้องครับ เพราะว่าอะไรหลายคนหลายค่ายนะครับ เห็นผมเอานกออกไปไล่บ้างนะครับ แล้วก็เห็นค่ายอื่นเอาออกต่อแล้วก็มีเชลยอย่างเงี้ย จิตใจมันก็ไม่อยาก หยุดแล้วครับ อยากจะออกต่อจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นเอง นะครับ บางคนก็ สุดหรือยังเนาะเต็มหรือยังนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เกิด คำถามนะครับขึ้นมานะครับก็มี ท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาว่าอาจารย์นกผมมัน ทำไมมัน ทั้งร่วงทั้งหยุดนะครับ มันยังไงทำไมมันไม่ต่อเนื่องนะครับ อันเนี้ยผมก็ เรื่องถ่ายขนนี่คือทำคลิปไว้เยอะมาก นะครับ ทีเนี้ยผมก็ขอมาเสริมนะครับ ว่า นกถ่ายขนเนี่ยนะครับ ซึ่งขอเป็นความรู้เสริมแล้วกันนะครับ เสริมจาก คลิปที่ผมทำมา เยอะๆที่ผ่านมานะครับ ทีเนี้ยนะครับ คือวิธีสังเกตเนี่ยนะครับ ผมนกที่ ถ่ายขนนะครับ สังเกตเลยนะครับว่ามันจะเต็มหรือไม่เต็มจะสุดหรือไม่สุดเนี่ยก็คือวิธีก็คือดู ที่ขนอยู่แล้วเป็นหลักนะครับ แต่ทีเนี้ยมันมีบางท่านที่ คิดว่านกตัวเอง ถ่ายสุดแล้วนะครับ เพราะว่า มันขันครับมันขันมันคึกนะครับ <laughs> มันขันมันคึก แล้วทีเนี้ยก็คิดว่ามันถ่ายสุดนะครับ พอกำลังจะเอาออก นกก็ถ่ายอีกครับ นะอันนี้ก็ ทำให้หลายท่านก็ชะงักอีกแล้วนะครับเป็นให้หายครับ ก็เลยทำให้หลายคนรำคาญว่าทำไมมันเหมือนจะสุดแต่มันไม่สุดสักที นะครับ ผมก็จะมาบอกให้พี่น้องฟังนะครับว่านกถ่ายขนนี่มันมีอยู่2แบบนะครับใช่ไหมครับพี่น้องครับก็คือ แบบที่ ถือว่าถ่ายเร็วก็คือครั้งเดียว นะครับ ครั้งเดียวแบบว่าทีละเยอะๆนะครับ ครั้งเดียวนี่หมายถึงว่าไม่ใช่ถ่ายครั้งเดียวแล้วก็เต็มเลยไม่ใช่นะครับ คำว่าครั้งเดียวคือ ถ่ายออกแบบครั้งหนึ่งนี่ทั้งขนตามตัวทั้งขนปีกขนหางนี่ก็คือออกเยอะครับครั้งหนึ่งอ่ะเอาถือว่าไม่ใช่ครั้งเดียวเอาเรียกว่าครั้งหนึ่งแล้วกันครั้งหนึ่งคือออกเยอะเลย นะครับ ออกเป็นแบบโอ้เต็มพื้นกรงอ่ะนะครับ อันเนี้ยพวกนี้ก็คือเป็นนกที่ประเภทที่ถ่ายเยอะนะพวกนี้จะเต็มเร็วหน่อย นะครับ อีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายไป 2-3 เส้นอย่างเงี้ย นะครับถ่ายขนตัวไปบ้างแล้วก็หยุดแล้วก็มาถ่ายขนปีกสลับกับขนหางอะไรประมาณนี้หรือขนสนับปีกขนลายเม็ดคออย่างเงี้ย นะครับตรงเนี้ยคือพวกนี้จะช้า นะครับทีเนี้ยหลายคนนะครับพอไปเจอนกที่ถ่ายนึกว่าสุดแล้วเพราะว่าเห็นมันคึกมันขันครับจริงๆแล้วมันยังถ่ายไม่สุดครับพี่น้องครับคือมันจะเป็นแบบนี้นกอ่ะนะครับการถ่ายขนคือ ช่วงมันถ่ายอย่างเช่น ข้อแรกเนี่ยก็คือถ่ายแบบเยอะๆเนี่ย ก็คือพอมันจะถ่ายขนนี่มันจะเงียบครับนก มันจะเงียบมันจะไม่ขันไม่มีปากมีเสียงเลยมันจะเงียบ นะครับพอมันเงียบทีเนี้ยขนมันจะร่วงครับ ขนมันจะร่วงเลยนะครับร่วงลงมาละนาวเลย นะครับร่วงปุ๊บลงมานะครับพอร่วงเสร็จปุ๊บมันก็ หยุดครับทีเนี้ยนะครับ หยุดถ่ายนะครับเพราะว่าอะไรมันต้องรอให้ขนชุดนี้ขึ้นมาทีเนี้ยนกจะขันทีเนี้ยนะครับ นกจะขัน เพราะว่านก มันจะสลับเงียบกับขันครับ ถ้าเกิดมันก่อนมันจะถ่ายมันจะเงียบ พอมันถ่ายออกชุดหนึ่งแล้วใหญ่ๆชุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันต้องรอให้ขนพวกนี้ขึ้นมาเต็มเนี่ย ทีนี้มันจะขันครับมันจะขันเหมือนว่ามันถ่ายสุดแล้วจริงๆมันไม่สุดนะครับพอมัน ชุดที่ถ่ายออกแล้วเนี่ยมันสุดปุ๊บมันก็จะเงียบอีกนะครับเงียบเสร็จปุ๊บ ก็ถ่ายอีกครับ เนี่ย ประเด็นมันนะครับ ส่วนมากจะเป็นนกที่ถ่ายแบบนี้นะครับถ่ายทีละเยอะๆนะครับครั้งหนึ่งนี่โอ้หลุดเป็น 20-30 เส้นนะครับรวมทั้งขนตัวขนสนับปีกขนปีกอะไรอย่างเงี้ย นะครับนกพวกนี้นะครับมันจะ เงียบนะครับแล้วก็ขันสลับกันไปสลับกันมาทำให้พี่น้องเรานะครับที่ ดูว่าร่วงเยอะแล้วนะครับน่าจะสุดแล้วเพราะว่านกขันแล้วคูแล้วนะครับ กำลังจะเอาออกต่อก็ร่วงอีกครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับนกที่ ร่วงเยอะส่วนนกที่ร่วงไม่เยอะก็คือร่วงไปเรื่อยๆบางตัวมันก็จะขันอยู่ครับถ้าเป็นนกต่อที่เก๋าเกมนะครับมันก็จะขันไปเรื่อยๆนะครับ แต่พวกที่เป็นนกใหม่นะครับมันก็จะเงียบแหละครับทีนี้ นะครับ เงียบ ยาวๆนะครับอาจจะมีขันบ้างแต่เสียงไม่เต็มแน่นอน นะครับเสียงจะไม่เต็มนะครับนี่คือ พวกที่ถ่ายช้านะครับมันก็จะขันอยู่แต่มัน ไม่เหมือนพวกที่ร่วงเยอะๆพวกร่วงเยอะนี่คือจะขันแบบ แบบเรียกแบบคูเลยก็มีนะครับแล้วก็เงียบอีกรอบ นะครับเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็น ที่นกด้วยนะครับแต่ที่แน่ก็คือเสียงนะครับแน่นอนเลย ทีเนี้ยก็เสียงมันจะไม่เต็มครับนกเหมือนที่ผมเอาไปไล่เมื่อวานเนี่ย นะครับ ตัวนั้นก็คือ เพิ่งถ่ายเสร็จครับนกยังไม่ได้ออกแดดยังไม่ได้ฉีดน้ำนะครับทำให้นกนั้น เสียงยังไม่เต็มนะครับแถมเป็นนกใหม่ด้วย นกใหม่ยังไม่เคยเข้าพะเนียดแกนเสียงยังไม่ออกครับขนาดนกเต็มๆครับถ้าไม่เก๋าจริงๆแกนเสียงจะไม่ออกนะครับนก แกนเสียงมันจะไม่กระแทกออกมาให้เราได้ยินเลยมีแต่ขันธรรมดา นะครับขันธรรมดากับขันแบบแกนเสียงนี่ คนละอย่างกันนะครับขันที่ติดแกนเสียงนี่คนละอย่างกันเลยนะครับฉะนั้นแล้ว ต้องดูดีๆครับว่านกนั้น นะครับสุดจริงแท้แน่นอน หรือเปล่านะครับถ้า ขันแล้วก็เงียบถ่ายเนี่ยนะครับ ถ่ายแล้วเสร็จ แล้วก็มาขันอีกนะครับอย่างเงี้ยถ้ามันสลับขันสลับเงียบนี่นกยังไม่สุดครับอันนี้สังเกตจากการขันนะครับเนาะส่วนวิธีการดูว่าขนสุดไม่ขนสุดนั้นผมทำคลิปไปหลายอันแล้ว ให้ท่านไปดูเองนะครับ ถ้าท่านสงสัยอะไรยังไงก็ สามารถนะครับถามมาได้อีกแล้วกันนะครับไม่ยากเลยนะครับในการ สังเกตนกถ่ายขนนะครับเพราะว่าบางตัว มันถ่าย หลุดแล้วชุดหนึ่งแล้วมันมาขันทีเนี้ยนะครับมาขันมาเรียกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันยังออกต่อไม่ได้ครับมันต้องรอให้สุดจริงๆนะครับมันถึงจะ เล่นได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับเจ้าอุบลครับ อาจารย์แหลมเอาออกต่อครับนึกว่ามัน คึกครับ ทีนี้เริ่มเงียบอีกแล้ว นะครับดูขนดีครับ นี่เห็นไหมครับขนร่วงนะครับเมื่อกี้ไปที่หนองบัวลำพู ก็ไม่ได้เอาไปครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกนึกว่า เต็มแล้วนะครับทีนี้นกมันเงียบนะครับนกมันกลับมาเงียบอีกรอบหนึ่งครับในช่วงนี้เงียบเลยเมื่อกี้นี่ก็ขันแบบไม่ค่อยคึกเหมือนวันนั้นโอ้โหคึกมากครับ ไล่อัดไล่คูเจ้าคูอ่างของเซียนแม็กนะครับ อัดกันแต่ตัวนี้ก็คือไม่ค่อยอยากจะขันอาจารย์แหลมเลยเอาออกมาไว้ข้างนอกนะครับ <laughs> นึกว่าอากาศมันไม่ดีอะไรหรือเปล่านะครับมันก็มีส่วนอยู่แต่ว่านกมันยังถ่ายไม่สุดครับพี่น้องครับนะสังเกตขนหางครับเห็นไหมขนหางยังเหลืออีกหลายเส้นนะครับบนสุดยังเหลืออีกหลายเส้น ที่ยังไม่ถ่ายนะครับ มันมีขนหักอยู่ นะครับนี่แล้วก็ตามหน้านะครับก็มีขนหลอดอยู่นะครับแสดงว่ายังไม่เสร็จครับนกยังไม่เสร็จ ถึงเอาไปเล่นก็เล่นไม่เต็มที่ครับนกเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอาจารย์ที่ท่านที่ถามเข้ามาว่า มันจะสุดตอนไหนอาจารย์มีแต่ ขันได้แป๊บเดียวแล้วก็หยุดนะครับหยุดแล้วก็ถ่ายขนนะครับถ่ายขนเสร็จแล้วก็มาขันอีกอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูครับถ้านกมันขึ้นแล้ว มันจะไม่ลงครับมันจะขึ้นตลอดเลยทีเนี้ยแล้วขนก็จะไม่ร่วงแล้วด้วยนะครับ มันจะสังเกตได้ง่ายอยู่ครับนกถ้ามันจะร่วงปุ๊บมันจะเงียบแสดงว่าผิดปกติแล้วแสดงว่า ยังถ่ายไม่เสร็จนะครับยังแบบว่าต้องรออีกอะนะครับรออีกให้สุดนะครับถ้านกมันสุดแล้วมันจะขึ้นเลยครับทีนี้อาทิตย์2อาทิตย์ก็ช่างครับขึ้นยาวๆนะแต่ตัวไหนที่ถ่ายแบบขันอาทิตย์หนึ่งพอขนพวกนั้นขึ้นจะเต็มแล้วก็เงียบอีกแล้วถ่ายชุดใหม่อีกรอบนึงอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากให้พี่น้องมือใหม่เซียนใหม่ครับใจเย็นๆครับ เอาเป็นว่า 3 เดือนไว้ก่อนนะครับ เน้น 3 เดือนไว้ก่อนนะครับ เอาชัวร์ๆเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าท่านยังไม่มั่นใจก็รอ 3 เดือนนะครับ อันนี้จะชัวร์ที่สุดนะครับเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ มีข้อมูลหรือสาระดีๆ ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยนะครับ ในบางจุดบางประการที่ท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถถามเข้ามาได้นะ ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้แล้วก็ศึกษามานะครับ จากเซียนรุ่นเก่าบ้าง จากประสบการณ์โดยตรงบ้างนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับมือใหม่เซียนใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ไปก่อนครับผม พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ